ดูดิ สภาพก็บานหมดแล้ว โดนพวกแมลงแทะไปนะพี่ๆ มันจะขึ้นตามบริเวณนี้หมดเลยนะพี่ๆ ก็อาจจะได้สักครึ่งกิโลนะ แบบหมู่เดียวอย่างเงี้ยนะพี่ ถ้าขึ้นเป็นเห็ด เห็ดปะ ใช่ไหม เฮ้ย นี่ใช่เห็ดปะวะ โอ้ย ทำไมมันเน่าอย่างนี้วะ ดอกใหญ่แต่เน่าอย่างวะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ คนดูทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็สวัสดีพี่ๆ FC ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยอยู่กับผมนะครับ ขอทีเดียวนะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆ มาหาเห็ดนะครับผม เห็ดโคนนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็นมีคนได้เห็ดมานะ หลายกิโลเลย เพื่อนวัดก็ได้นะ ขายาวเท่าศอกเลยอะ ดอกหนึ่ง ไม่รู้ไปได้มาจากไหน ผมก็เลยแบบว่าอยากจะมาลองหาดูมั่งครับผม ก็ตั้งใจหาว่านะ แบบอยากได้กลับไปกินด้วยนะ <laughs> ก็ระหว่างทางที่มาหาเห็ดเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอสักกระดอกอะนะ แต่ไม่รู้ว่าคนที่ได้มาเนี่ยไม่รู้ไปได้มาจากป่าแถบไหนนะ ก็ก่อนผมจะเข้ามาในป่าเนี่ย ผมก็เข้าไปดูในร้านค้าที่เขารับซื้อนะว่าสรุปเนี่ยเห็ดมันได้มาจากไหน ก็ได้ยินมาว่าอยู่แถวๆ ป่าฝั่งนี้นะ ที่ผมเข้ามา ณ ตอนนี้อยู่เนี่ยนะ ก็เดินได้มาพอสมควรนะพี่ๆ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 11 โมงเช้านะครับทุกคนนะ ผมออกมาหาเห็ดสายกว่าคนอื่นแล้วนะ เพราะว่าไปสืบสอบมาว่าคนที่ได้มาเนี่ยได้มาจากตรงไหนนะ ก็เลยมาช้านะ แต่ว่าผมจะเดินหาเห็ดจนกว่าจะเจอนะพี่ๆ นะ ก็เดินไปหาไปเรื่อยๆ นะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็หาดูไปเรื่อยๆ นะ เผื่ออาจจะเจออย่างอื่นนะ นอกจากเห็ดนะพี่ๆ คลิปนี้เนี่ยผมมาเพียงคนเดียวนะพี่ๆ นะ ไป เราไปกันต่อนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเจอกับต้นมะกอกต้นนี้นะผม ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะพี่ๆ แต่ว่าลูกอ่อนกำลังออกนะพี่ๆ มันจะเป็นใบอ่อนๆ เล็กๆ นะทุกคนนะ ก็มีนกมากรุงมาเกาะนะทุกคน ก็มะกอกป่าเนี่ยยอดอ่อนของเขาเนี่ยสามารถกินได้นะ จิ้มน้ำพริกกินก็อร่อยนะพี่ๆ ยิ่งไปกินกับยำพวกยำลาบเลือดอย่างเงี้ยกินอร่อยมากๆ นะพี่ รสชาติมันจะแบบเปรี้ยวๆ ฝาดๆ นิดๆ นะ เวลายอดที่มันแบบอร่อยจริงๆ เนี่ยจะออกเปรี้ยวๆ ฝาดๆ นิดๆ ส่วนลูกของเขาเนี่ยก็จะเปรี้ยวฝาด ฝาดจนต่อมน้ำลายแตกนะ ก็เป็นมะกอกป่าที่เอาไปทำกับส้มตำนะพี่ๆ ส้มตำแล้วไม่ก็ตำปงตำป่า ตำซั่วอย่างเงี้ย ถ้าใส่มะกอกป่าไปเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆ เลยพี่ๆ นะ ต้นของเขาก็จะเป็นต้นนี้นะ ก็มีอยู่หลายต้นอยู่นะ ตรงบริเวณนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเดินทางต่อนะพี่ๆ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเจอกับว่านนกคุ้ม ไม่รู้นะว่าพี่ๆ เรียกกันว่าอะไร แต่ว่าผมเคยได้ยินพี่ๆ FC นะ เคยบอกว่าเป็นว่านนกคุ้มนะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะพี่ๆ อยู่นี่ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่เลย หน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้นะพี่ๆ เมื่อวานเนี่ยผมกินจิ้มกินกับน้ำพริกนะพี่ๆ กลิ่นก็จะฉุนๆ เหมือนกระทือนิดๆ นะ เมื่อวานผมลองกินดูนะพี่ๆ ก็กินได้นะ อร่อยอยู่ กินจิ้มกับน้ำพริกนะผม น้ำพริกทั่วไปนั่นแหละ น้ำพริกกะปินะที่แม่ทำนะครับ นะ กลิ่นมันจะออกนิด ฉุนๆ นิดๆ นะทุกคน แล้วก็มีดอกสีม่วงๆ แบบนี้นะพี่ๆ นะ แบบนี้นะพี่ๆ นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะ ตอนนี้หาเห็ดยังไม่เจอเห็ดเลยพี่ๆ หรือว่ามันยังไม่ถึงหน้าของมันดีนะ อาจจะเป็นเห็ดที่เป็นกระจาย ตรงนู้นดอก ตรงนี้ดอกนะ อย่างเงี้ยมันก็จะหายากนิดนึงนะ อาจจะออกไปนานแล้วก็ได้ แต่เรายังไม่ได้มีเวลาหานะพี่ๆ ดูทางก่อนนะพี่ๆ เหมือนจะหลงทางนี่ดิ น่าจะยังออกไม่ค่อยดีนะพี่เห็ด โอเค เดี๋ยวเราเดินหาเห็ดแล้วก็เดินทางกันไปต่อนะพี่ๆ ทุกคนครับ ระหว่างที่เดินมาเนี่ย ผมมาเจอกับต้นไม้แห้งตายต้นนี้นะ ต้นเบ้อเร่อเลยนะ ถ้าเกิดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งมันล้มขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะตรงนี้เป็นเส้นทางของคนเดินป่านะ ตรงนี้นะ ก็แห้ง ดูสภาพดิพี่ๆ ดูสภาพเนี่ย ก็คือแห้งมากๆ เลยอะ แล้วก็มีปุงมีปลวกด้วยนะ นะ แถมมีเหมือนกาฟงกาฝากด้วยนะ โอ้โห ดูสภาพนี่คือแห้งกรอบหมดแล้วพี่ๆ ดูดิ เนี่ย ถ้าผมกระทืบทีไม้มันสั่นเลยนะ อื้อหือ อะไรเข้าตาฮะ โอ้โห อะไรมันชอบเข้าตา โอ้ จะบอดวันไหนก็ไม่รู้ ก็ต้องระมัดระวังนะพี่ๆ นู่นนะ มีกาฝากด้วย ต้นใหญ่อยู่นะพี่ๆ ถ้าล้มมาก็ทับเราได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อพี่ๆ เฮ้ย เห็ดโคนรั่ว ใช่ไหม ออกไปเรื่อย ทุกคนครับ ก็เดินไปเดินมา ก็มาเจอเห็ดดอกหนึ่งนะพี่ๆ ดูดิ สภาพก็บานหมดแล้ว โดนพวกแมลงแทะไปนะพี่ๆ ก็ดอกใหญ่อยู่นะพี่ๆ ไซส์นี้เลยที่ผมเจอเมื่อวาน เพื่อนวัดก็เจอนะ ผมคิดว่าผมจะไม่มีบุญ <laughs> ได้เจอนะ เพราะว่าคิดว่าคนจะมาหาไปหมดละ ดูมันขึ้นตามซอกหินแบบนี้พี่ๆ ถ้ามันเป็นเห็ดหมู่นะ มันจะขึ้นตามบริเวณนี้หมดเลยนะพี่ๆ ก็อาจจะได้สักครึ่งกิโลนะ แบบหมู่เดียวอย่างเงี้ยนะพี่ ถ้าขึ้นเป็นเห็ดกระจายแบบนี้นะ มันก็จะมีอยู่ดอกเดียวโดดๆ นะ <laughs> ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะพี่ โอ้ แต่ก็เดินมาเหนื่อยอยู่นะทุกคน ได้ดอกหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขุดเห็ดก่อนนะครับทุกคน โอ้ พี่ๆ ขายาวมากๆ เลย ดูดิ เห็นไหม ยาวนะ ก็วัดดูดิ โอ้โห ก็ดอกใหญ่อยู่นะ ผมเก็บมีดก่อน เมื่อกี้นี่ผมไม่ได้ใช้มีดขุดนะ ดึงออกมาเลย เพราะว่ามันติดกับหินนะทุกคน ติดกับหินแล้วก็ขุดไม่ได้นะ เดี๋ยวหินมันทู่นะ โดนหินเยอะๆ โอ้โห เบ้อเร่อ ก็ไม่รู้ตรงบริเวณนี้มันจะมีไม้ให้เห็นอีกหรือเปล่านะ ผมไปทางนู้นดีกว่า ดอกใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ ก็แค่ดอกเดียวเนี่ยเอาไปต้มกินกับมาม่า ผมว่าก็อิ่มอยู่นะ แค่ดอกนี้ดอกเดียวนะ ก็งวดที่แล้วผมก็เอาไปต้มกินกับมาม่านะ อร่อยมากๆ พูดถึงมาม่าผมไม่ได้เตรียมมานะ <laughs> ก็ยังไม่หิวสักเท่าไหร่นะ โอเค เราก็จะเดินหาดูเห็ดต่อนะพี่ๆ ผมตั้งใจหามากๆ เลยนะตอนนี้ ในเมื่อเจอนำโชคแล้วดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆ ด้วยนะ เราก็จะออกหาเต็มที่นะพี่ๆ เดี๋ยวรอดูนะว่าจะได้เห็ดเยอะขนาดไหนหรือว่ายังไงนะ พี่ๆ ทุกคนครับ <coughs> ผมเดินไปเดินมาแล้วก็มาเดินเจอกับไผ่ยอดนี้ที่มันล้มมา กอมันอยู่ตรงนู้นนะ พี่ๆ ดูสีของมันดิ เหมือนโดนย้อมสีเป็นสีของแครอทซอยเลยนะ เหมือนแครอทซอยไหมพี่ๆ ดูดิ เหมือนมากๆ เลยนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ถ้ามันแห้งตายก็น่าจะเป็นอีกสีหนึ่งหรือเปล่านะ แต่สีของมันน่ะแปลกประหลาดมากๆ เลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ถ้าใครรู้สาเหตุเนี่ยก็บอกผมหน่อยนะครับพี่ๆ โอ้โห ดูสีของมันดิ เหมือนแครอทซอยนะ ผมดูเมื่อกี้นี้ โอ้ สว่างตามากๆ เลย มันหักโค่นลงมาเองนะ ถึงนู่นเลยนะ โอ้ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังเดินหาไปเรื่อยๆ นะพี่ๆ ก็ยังได้อยู่ดอกเดียวเหมือนเดิมนะ ก็หาอยู่นานแล้วนะ โอเค พักก่อน ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ย <laughs> ผมเดินมาได้ไกลอยู่นะ แล้วก็เหนื่อย ก็เลยจะขอนั่งพักก่อนสักครู่หนึ่งนะพี่ ก็นั่งอยู่ใต้ต้นมะกอกต้นนี้นะพี่ๆ ผมเจอร่องรอยของสัตว์เยอะนะ ทั้งไก่ป่า ทั้งรอยเก้งนะพี่ๆ ก็รอยไก่ป่านี่เยอะมากที่สุดแล้ว ผมเจอเนี่ยก็มีแต่รอยคุ้ย รอยหาอาหารของไก่ป่านะ ก็เห็ดนี่ก็ยังหาไม่ค่อยเจอนะ เจออยู่ได้อยู่แค่ดอกเดียวนะพี่ๆ นะ ก็รู้สึกเหมือนฝนมันจะตกด้วยซ้ำนะ ก็เราจะเดินหาตรงกันตรงบริเวณนี้สักพักหนึ่งนะ ก็เดินไปไกลๆ หน่อยนะ ก็เดินหาให้ทั่วนะ ผมเดินวนอยู่ในป่าเนี่ยก็สักพักหนึ่งอะนะพี่ๆ ก็ยังหาไม่เจอเลย เจออยู่แค่ดอกนี้ดอกเดียวนะพี่ๆ นะ ดอกที่ผมได้มาเมื่อตอนต้นนะครับพี่ๆ โอเค เดี๋ยวผมขอนั่งพักก่อนนะ พอนั่งพักเสร็จแล้วเราก็จะออกลุยกันต่อนะพี่ๆ ไป ลุยกันต่อ เห็ดเหรอ เออ ใช่ไหม พี่ๆ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเจอเห็ดสองดอกนะพี่ๆ มองไกลๆ นึกว่าเห็ดเมานะพี่ๆ ดูดีๆ ดิ สภาพของเขาเหมือนเห็ดเมาเลยนะ ตอนมองไกลๆ มันเหมือนมีวงแหวนนะ ผมพอมองดีๆ เอ้า มันเห็ดโคนนี่หว่า ตอนแรกผมตั้งกล้องอะ ผมคิดว่าเป็นเห็ดเมานะพี่ๆ พอเพ่งดูดีๆ มันเป็นเห็ดโคนนี่แหละ แต่ว่าสภาพมันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการขุดนะพี่ๆ นะ อย่างนี้นะทุกคน ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แล้วเราไปกันต่อนะทุกคน เฮ้ย นี่ใช่เห็ดเปล่าวะ โอ้ย ทำไมมันเน่าอย่างนี้วะ ดอกใหญ่แต่เน่าอย่างวะ ผมไม่สังเกตนี่มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ฉีกไปแล้วนี่หว่า ขาใหญ่ นี่มีเปล่าวะ พี่ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเจอเห็ดอยู่ดอกหนึ่งนะ แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแบบพวกเห็ดเน่าอย่างเงี้ย แต่ว่ามันสภาพก็ยังดีอยู่นะพี่ๆ เฮ้ย ใช่ปะวะ เดี๋ยวๆๆ ผมเหมือนผมเจอเห็ดแล้วพี่ๆ ใช่ ใช่ ใช่นะทุกคน สองดอกนะพี่ๆ ดู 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 โอ้ ผมอยู่บนยอดเขานู่น เรามองลงมานะพี่ๆ อยู่บนเขานู่นก็มองลงมานี่เห็นไหม สองดอกนะ โอ้ อย่างน้อยก็ยังได้อยู่นะ ตรงนู้นใช่ปะ ไม่น่าใช่นะ โอเค อย่างน้อยก็มาไม่เสียเที่ยวนะพี่ๆ ตรงบริเวณนี้ชื้นนะ เริ่มมืดแล้วพี่ๆ สังเกตดูดีๆ ออกมืดๆ นะ ผมหาแถวๆ นี้เสร็จผมก็คิดว่าน่าจะกลับนะ แต่ว่าได้มาประมาณนี้ แล้วผมก็จะหาต่อนะ ก็ตื่นเต้นอยู่นะ ได้เจอเห็ดแต่มันหายากมากๆ นะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวผมขุดกันนะ โอ้ ขายาววะเนี่ย โอ้โห ขาด ได้นะ <laughs> 2-3-4 ขีดนะทุกคน เฮ้ย ตรงนู้นใช่เหรอ ตรงนู้น เมื่อกี้เห็นเหมือนขาวๆ นะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวๆ เห็นขาวๆ ร่องรอยไก่ป่าทั้งนั้นแหละพี่ๆ ไหนวะ ดูป่ะ ตาผมฝาดๆ หินเหรอ เมื่อกี้ผมมองลงมา มันใช่เลย แสดงว่าผมตาฝาดแน่ๆ พี่ๆ นะ โอเค แถวนี้น่าจะขึ้นเยอะอยู่เปล่าไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวผมเดินหาต่อนะพี่ๆ ก็ได้มาหน่อยหนึ่งละ <laughs> เราก็เดินหาต่อนะพี่ๆ โอ้ มอง ถ้าหามองดีๆ นะ บางทีเราตาลายนะพี่ๆ ต้นเบ้อเร่ออะไรไม่รู้ต้นอะไร ต้นมะค่าปะ ไม่น่าใช่นะ เฮ้ย ให้เห็ดมันเป็นสภาพแบบนี้วะ น่าจะออกมาได้หลายวันแล้วนะพี่ๆ ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักว่ะ อ่ะ ลองขุดดอกนี้ก่อนนะพี่ๆ อื้อหือ ยาวนะ ได้ยินเสียงฝีเท้าใครวะ เสียงเหมือนกิ่งไม้หักเลย สัตว์เหรอ ระแวงไปหมดแล้วอะ เพราะมันเริ่มเย็นแล้ว ตอนที่ผมขุดเห็ดดอกเมื่อกี้น่ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้า เสียงเนี่ยแบบเนี้ย เสียงกิ่งไม้หักแบบเนี้ย หรือว่าหูผมแว่วไปเองนะ แต่มันเริ่มโพล้เพล้แล้วอะ ผมก็ระแวงอยู่นะ แต่จะหาเห็ดต่อนะ อย่างน้อยไม่ได้ขายก็ยังได้กินนะ เพราะมันหายากนะ แม้กระทั่งคนที่หาเก่งๆ ถ้ามันออกจริงๆ นะ ไม่ใช่ มันไม่ได้ออกแบบเยอะมากๆ จริงๆ เนี่ย ก็หาไม่ได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นออกแบบนี้เนี่ยก็ลองคิดดูดิ ตรงนู้นดอกหนึ่ง ผ่านไปอีก 1 กิโลดอกหนึ่งอย่างเงี้ย โอเค เราจะเดินหากันต่อนะพี่ๆนะ คอยลุ้นคอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ตาผมต้องกวาดมองโดยรอบนะ ไม่อยากคลาดสายตาไปนะ บางทีเจอแล้วเราอาจจะตาลายแล้วมองไม่ค่อยชัดนะ แบบไม่มั่นใจ โอเค ไม่เจอแล้ว โอ้ พี่ๆครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เดินออกมาไกลพอสมควรเลยนะ ไกลมากนะ ก็จะเย็นแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยไม่ทราบเวลานะ นาฬิกาเนี่ยผมให้แม่ไปแล้ว เดี๋ยวต้องดูในโทรศัพท์ มันไม่มีสัญญาณ มันก็น่าจะไม่ตรงหรอก ผมคาดไว้ว่าน่าจะประมาณ 5 โมงเย็นได้นะพี่ๆ เห็ดก็อีกประมาณนี้นะพี่ๆ ก็พอได้อยู่นะ พอได้แกงได้กินอยู่นะ ถ้าขายก็น่าจะได้สัก 40 บาทมั้ง <laughs> 40 หรือ 20 บาทนี่แหละนะพี่ๆ อ๋อ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะต้องเดินทางกลับบ้านไปนะ แต่ว่าก่อนจะกลับผมกะว่าจะเดินไปดูตรง ตรงนู้นสักหน่อยนะก่อนมันจะมืดนะก็จะรีบเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆ ก็ขอบคุณพี่ๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะพี่ๆก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้เนี่ยพาดูเห็ดนะ แต่ว่าเห็ดมันออกแบบกระจายนะพี่ๆก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันออกตอนไหนนะก็เจอคนอื่น เห็นมาแล้วก็ถามว่าเห็ดมันออกใช่ไหมมันสภาพเห็ดก็ดูจากสภาพเห็ดก็ มันก็น่าจะออกอยู่นะแต่ว่ามัน ห่างกันตรงนี้ดอกหนึ่งตรงนู้น1 กิโลเมตรอีกดอกหนึ่งอย่างนี้นะพี่ๆไม่ได้อยู่กันติดๆกันนะมันก็เลยหายากนิดหนึ่ง โอเคครับพี่ๆก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็ โอ้ เริ่มหิวอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวกะว่าจะไปหาดูต้นผลไม้แถวนี้จะมีเปล่าไม่รู้ มีแต่น้ำเปล่าที่เตรียมมานะ2 ขวดนะพี่ๆโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย